กรุณารักษามารยาทหน่อยนะครับเสียงดังนะครับ ถ้าจะคุยกันก็คงข้างนอกแล้วครับขออนุญาตครับท่านประธาน ผมไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้ทุกโอกาสที่ได้พบปะประชุมผู้นำประเทศแบบทวิภาคีพหุภาคีผมไม่ใช่ไปอ่านโผ
ครับ
อย่างเดียว ผมคิดผมไปด้วยแล้วผมก็พูดแล้วผมให้ร่างเขาแปลเพิ่ม นะไปถามได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็มีความคิดของผมว่าทำยังไงเนี่ยจะไม่ไปพลาดตรงไหนสักอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไงเราจะไปรู้สึกเหมือนเราเสียสมดุลหรือเปล่า และทำไงเราจะได้ประโยชน์จากเขา นะ กรุณารักษามารยาทหน่อยนะครับ เสียงดังนะครับ ถ้าจะคุยกันก็คงข้างนอกแล้วครับขออนุญาตครับท่านประธาน ผมไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้
ขอท่านสมาชิกได้ ให้เกียรติ กันด้วยนะครับเพราะตอนที่ท่านสมาชิกเราอภิปราย ท่านนายกท่านก็นั่งฟัง แต่ที่นี้พอท่านชี้แจงเราก็ฟังบ้างนะครับ ไม่ใช่คุยกันแข่ง
ปัญหาหวยแพงเกิน80 บาทเนี่ย มันก็กลับไปกลับมาก็อยู่แบบนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันว่าผมไม่ต้องการไปรังแกผู้มีรายน้อยที่ประกอบอาชีพโดยสุจริต ผมยืนยันว่าเท่าที่ผมตรวจสอบมาตั้งแต่ผมเข้ามามันมีการให้โควต้ามามี3ส่วนในการหลักๆหนึ่งก็คือไปทางสายทางผู้ว่าราชการจังหวัด อันที่2ไปสมาคมต่างๆอันที่3ไปผู้ประกอบผู้ ค้ารายย่อยอยู่3กลุ่มเท่านั้นแหละ5เสือ5สิงห์ผมไม่รู้ไปเกิดที่ไหนตอนไหนแต่ก่อนหน้าผมนั้นมันมีแน่นอน ผมเป็นคนเข้ามาเรื่อยไง5เสือนั่นแหละ นะถ้าผมเล่าแล้วท่านจะหนาว ผมเจออะไรบ้างผมเข้ามาวันแรกอะนะแต่ผมจะไม่พูดถึงแล้วล่ะเพราะวันนี้เราก็ต้องไปดูที่ว่าถ้าเขามาแจ้งมาอะไรมาแล้วคนก็ร้องเรียนมา ใบละ100ใบคู่200 400แล้วมีการคือเขาจ่ายไปแต่ต่ำกว่า80อยู่แล้วมีกำไรให้อยู่แล้วถ้าท่านขายเองท่านกำไรตรงนี้แต่นี่ท่านเอาสบายคือท่าน ใครมาก็ได้ก็จ่ายต่อไปเลยอยู่กันละ80 บาทถ้าเลขสวยอยู่กันละ100แล้วนั่นไปต่ออีกเท่าไหร่อ่ะ150 200มันเป็นอย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะเอาโควต้าคืนทั้งหมดเพื่อจะมาขายออนไลน์ไม่ใช่ผมให้นโยบายไปแล้ว อันที่ขายจริงก็ให้เขาไปลงทะเบียนให้ชัดเจนลงใหม่ผมก็ให้ได้ มันไม่ได้หรอกครับที่ผมจะให้คนที่เขาทำอาชีพพวกนี้เยอะแยะเขาตกงานไม่มีรายได้ ขอแต่เพียงซื่อสัตย์กันหน่อยก็แล้วกัน นะใน3กลุ่มที่ให้โควต้าไปแค่นั้นเองถ้าเขาไม่ร้องเรียนผมจะไปยุ่งทำไมนะในการจัดระเบียบสายไฟฟ้าสายสื่อสารไฟฟ้าสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าหรือนำลงใต้ดินนั้นมันเป็นปัญหายาวนาน นะทั้งที่เป็นพวงๆอยู่ทั้งที่มันใช้ประโยชน์ไม่ทั้งหมดแต่บางทีมันใช้ประโยชน์ครึ่งเดียวเองแต่มันเลือกกันไม่ได้ไงเพราะมันหลายหน่วยงานใช้ร่วมกันวันนี้ก็ต้องมาสังคายนากันมาคุยร่วมกัน ไม่ใช่หน่วยใดหน่วยหนึ่งทำได้หรอกครับมันต้องเป็นรัฐบาลเนี่ยให้เขาตั้งกรรมการขึ้นมาศึกษาแล้วหาวิธีการปฏิบัติมันถึงเกิดขึ้นมาได้ไง นะ ได้ดำเนินการมาหลายปีต่อเนื่องแล้วจนกระทั่งถนนสายหลักของกรุงเทพโดยเฉพาะพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์รอบกระทรวงกลาโหม เมืองหลักเมืองรองของประเทศภูเก็ตบุรีรัมย์ตรังและอื่นเป็นต้นนะครับในปี 2564 เราจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าไปแล้ว100 กิโลเมตร 65 ถึง 67 มีแผนดำเนินการอีกปีละ 400 ถึง 500 กิโลเมตรเพื่อปรับทัศนียภาพให้เป็นบ้านเมืองสวยปลอดภัยและสำคัญคือปรับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกด้วย มันก็ต้องมีแผนงานอย่างนี้เพราะเงินเรามีเท่านี้ และหลายหน่วยงานที่ผมบอกว่าจะต้องมาหารือกันเพราะอะไรเพราะบางทีมันขุดคนละทีมันย้ายคนละทีแต่มันใช้เสาเดียวกันก็ได้นี่นานะเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่บนเสาลงข้างล่างได้ไหมนี่หน่วยงานอื่นก็ต้องมาร่วมกันตรงนี้ด้วยบางคนก็ไม่อยากลงนะเพราะมันต้องใช้งบประมาณเพิ่มแต่อนาคตมันต้องลงอ่ะนะ ผมว่าอย่างนั้นนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นก้าวแรกๆของการเดินทางไกลของผมนะครับผมเชื่อในคำกล่าวที่ว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนข้างคนอยู่ที่ผลของงานสิ่งที่เริ่มดำเนินการไปนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ผม มีอย่างเดียวคือผมภูมิใจว่าผมทำอะไรสำเร็จท่านจะว่าผมไม่สำเร็จก็แล้วแต่ผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่การทำอะไรต้องรู้ตัวเสมอนะครับก็เพื่อจะฝากไว้ให้ทุกท่าน ที่เก่งๆเนี่ยนะมีโอกาสเนี่ยได้สานต่อกันไปกันแล้วกัน ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ครับประเทศไทยจะยังคงต้องยืนหยัดอยู่อย่างนี้ นะแต่ผมจะอยู่หรือไม่อยู่ประเทศไทยก็ต้องอยู่อ่ะ ใช่ไหม นะเป็นดินแดนแห่งความเจริญสงบและสันติสุขบนแผ่นที่โลกตลอดไปผมขอฝากนะเรื่องเดียวคือความร่วมมือความร่วมใจในการทำงานอะไรดีสอนกันบอกกันแนะกัน นะ มันจะได้สำเร็จและเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนแล้วเราจะได้ยืดอกออกมาทุกคนกล่าวคำว่า เราภูมิใจที่เราเป็นคนไทย ผมฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ